สามก๊ก ฉบับเล่ารวมๆเล่าโดยพีชร์ชิอิ EP ที่ 5 จะว่าไปแล้วการที่ตั๋งโต๊ะกล้าข่มเหงขุนนางอื่นโดยไม่เกรงกลัวผู้ใดนั้นเป็นเพราะตั๋งโต๊ะได้ยอดขุนพลผู้หนึ่งมาเป็นนายทหารข้างกาย ยอดขุนพลผู้นั้นชื่อว่าลิโป้ ลิโป้เป็นนายทหารที่เก่งกาจที่สุดคนหนึ่งในช่วงต้นยุคของสามก๊ก เดิมทีลิโป้เป็นนายทหารของเต็งหวนผู้ว่าราชการแคว้นเกงจิ๋ว เต็งหวนรักลิโป้ถึงขนาดรับเป็นลูกบุญธรรม เมื่อครั้งตั๋งโต๊ะยกกองทัพจากหัวเมืองเข้ากลุ่มอำนาจในเมืองหลวง และประกาศจะทำการถอดฮ่องเต้องค์เก่าออกแล้วสถาปนาฮ่องเต้พระองค์ใหม่ต่อหน้าเหล่าขุนนาง เต็งหวนเป็นผู้หนึ่งที่กล้าคัดค้านตั๋งโต๊ะกลางงานเลี้ยง จึงกลายเป็นศัตรูกันอย่างเปิดเผย เต็งหวนท้ารบกับตั๋งโต๊ะ ในการรบกันครั้งแรกกองทัพของตั๋งโต๊ะต้องพ่ายแพ้กองทัพของเต็งหวน ที่ปรึกษาของตั๋งโต๊ะสังเกตเห็นว่ากองทัพของเต็งหวนนั้น มีขุนพลที่เก่งกล้าอยู่คนหนึ่ง สอบถามไปจึงได้ความว่าขุนพลผู้นั้นก็คือลิโป้นั่นเอง ดังนั้นเพื่อจะให้ตั๋งโต๊ะสามารถเอาชนะเต็งหวนได้จึงแนะนำให้ตั๋งโต๊ะ ส่งคนไปเกลี้ยกล่อมลิโป้ให้มาเป็นพวกด้วย โดยนำสินบนจำนวนมาก รวมทั้งม้าฝีเท้าดีไปมอบให้ ลิโป้นั้นเห็นโอกาสก้าวหน้าของตนเองว่าจะได้ยกระดับเป็นทหารเอกของเมืองหลวง ไม่ต้องเป็นเพียงนายทหารบ้านนอก จึงตัดสินใจสังหารเต็งหวนและไปเข้าพวกกับตั๋งโต๊ะ ลิโป้ถึงกับยกย่องตั๋งโต๊ะเป็นพ่อบุญธรรม หลังจากที่ตั๋งโต๊ะได้ลิโป้มาอยู่ด้วยก็มีใจกำเริบมากขึ้น กล้าที่จะทำการต่างๆโดยไม่เกรงกลัวใครอีก ใครก็ตามที่เป็นข้ารับใช้เจ้านาย อยู่กับเจ้านายจนเจ้านายให้ความรักความสนิทสนม แต่เมื่อมีผลประโยชน์มาล่อถึงกับสามารถทรยศเจ้านายของตนเองได้ ย่อมถือว่าเป็นคนอกตัญญูอย่างยิ่ง สมดังคำโบราณเตือนเอาไว้ว่า ข้าเก่าเมียรัก อย่าได้วางใจนะ และถึงแม้ลิโป้ จะเป็นคนที่เก่งกาจน่าเกรงขามสักเพียงไหนก็ตาม การหักหลังผู้มีพระคุณก็เป็นความอกตัญญู และนั่นเป็นเหตุให้มีผู้ใดยอมคบค้าสมาคมด้วย ดังเรื่องราวของลิโป้ที่จะเล่าต่อไป ขุนนางในวังทั้งหลายนั้น ต่างก็ต้องการหาทางที่จะกำจัดตั๋งโต๊ะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะนายทหารที่กุมกำลังต่างแยกตัวออกจากเมืองหลวงไปแล้ว ส่วนตั๋งโต๊ะก็ได้ไปสร้างวังให้ตนเองแล้วก็ไปอยู่นอกเมืองหลวงเช่นกัน เมื่อเวลาผ่านไป ขุนนางผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ชื่อว่าอ้องอุ่น ก็คิดแผนการกำจัดตั๋งโต๊ะได้ อ่องอุ่นได้ไปขอร้องหญิงสาวผู้มีโฉมงามรูปหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบ้านของตนให้ร่วมมือด้วย หญิงสาวผู้นี้มีชื่อว่าเตียวเซียน เตียวเซียนตัดสินใจโดยไม่ลังเล ยอมเสียสละตนเองทำตามแผนการของอ่องอุ่นในทันที ทางหนึ่งได้ช่วยกำจัดทรราชของแผ่นดิน อีกทางหนึ่งได้ตอบแทนบุญคุณของเจ้านายผู้มีพระคุณที่ชุบเลี้ยงตนเองมา แม้จะรู้ว่าตนเองนั้นอาจจะมีอันตราย เตียวเซียนช่างเป็นหญิงที่มีความกล้าหาญและกตัญญูยิ่งนัก งามทั้งกายและใจจริงๆ ในแผนการขั้นแรกนั้น อ่องอุ่นได้เชิญลิโป้มากินเลี้ยงที่บ้าน แล้วก็แนะนำเตียวเซียนว่าเป็นลูกสาวให้ทำการดูแลต้อนรับลิโป้ เมื่ออ่องอุ่นสังเกตเห็นท่าทีของลิโป้ว่าหลงไหลเตียวเซียนเป็นอันมาก ก็เอ่ยวาจาว่าจะยกเตียวเซียนให้เป็นภรรยาของลิโป้ ลิโป้นั้นดีใจมาก ถึงกับคารวะอ่องอุ่นเป็นพ่อตาในทันที วันต่อมา อ่องอุ่นก็ไปเชิญตั๋งโต๊ะมากินเลี้ยงที่บ้านบ้าง แล้วก็เรียกเตียวเซียนให้ออกมาปรนนิบัติดูแล ตั๋งโต๊ะพอเห็นเตียวเซียนก็พอใจในความงามของเตียวเซียนยิ่งนัก อ่องอุ่นจึงส่งตัวเตียวเซียนให้ไปกับตั๋งโต๊ะในคืนนั้น เมื่อลิโป้รู้เข้าก็โกรธเป็นการใหญ่ มาหาอ่องอุ่นถึงบ้าน อ่องอุ่นแก้ตัวกับลิโป้ว่า ตั๋งโต๊ะรู้ข่าวว่าลูกบุญธรรมของตนจะได้แต่งเมียจึงมาขอดูตัวเจ้าสาวแล้วก็ขอรับตัวไปเพื่อจัดการตามประเพณี ลิโป้เชื่อคำพูดของว่าที่พ่อตาทุกคำจึงยอมกลับไปแต่โดยดี แต่เมื่อลิโป้กลับมาถึง ก็พบว่าเตียวเซียนกลายเป็นเมียของตังโต๊ะไปเสียแล้ว สร้างความแค้นใจต่อลิโป้เป็นยิ่งนัก แต่ถึงยังไงลิโป้ก็ยังไม่กล้าจะทำอะไร เพราะตังโต๊ะเป็นทั้งเจ้านายและเป็นทั้งพ่อบุญธรรม ส่วนภายในใจของลิโป้นั้น โกรธแค้นและคิดเคืองตังโต๊ะอยู่ตลอดเวลา ฝ่ายเตียวเซียนเมื่อมีโอกาสได้พบกับลิโป้ครั้งใดก็จะทำทีเป็นอาลัยอาวรณ์ลิโป้ทุกครั้ง ทำให้ลิโป้เข้าใจว่า เตียวเซียนมีใจกับตน แต่ต้องอยู่กับตังโต๊ะด้วยความจำใจ สร้างความแค้นเคืองให้กับลิโป้จนสุดจะทานทน เมื่อต้องเห็นคนรักอยู่กับชายอื่น และแล้วในที่สุด ลิโป้ก็ยอมร่วมมือกับอ่องอุ่นเพื่อกำจัดตังโต๊ะ การสร้างความแตกแยกระหว่างตังโต๊ะกับลิโป้สำเร็จแล้วเป็นอันสิ้นสุดแผนการขั้นแรก แผนการขั้นที่สอง ในช่วงเวลาที่ตังโต๊ะมัวแต่เสพสุขกับเตียวเซียนในวังของตนนอกเมืองหลวงนั้น อ่องอุ่นออกอุบายหลอกให้ตังโต๊ะเข้าวังโดยอ้างว่าเหล่าขุนนางต่างยอมรับการสถาปนาตังโต๊ะให้เป็นฮ่องเต้ ที่ปรึกษาของตังโต๊ะเตือนว่าอาจจะเป็นกลอุบาย แต่ตังโต๊ะที่กำลังหลงในอำนาจและมัวเมากับอิสตรี เชื่อคำของอ่องอุ่นผู้เป็นขุนนางผู้ใหญ่ และเป็นผู้มอบหญิงงามเป็นของรางวัลถูกใจให้ อีกทั้งเชื่อมั่นว่ามีลิโป้ลูกบุญธรรมคอยคุ้มกันอยู่ จึงเมินเฉยต่อคำเตือนของที่ปรึกษา ตังโต๊ะเดินทางมาถึงเมืองหลวง เห็นลิโป้ออกมาต้อนรับก็เกิดความมั่นใจ ยิ่งเห็นปรำพิธีมอบราชบัลลังก์ยิ่งใหญ่สมเกียรติท่ามกลางขุนนางน้อยใหญ่ ก็ยิ่งเกิดความชะล่าใจ ลิโป้ผู้ตามติดอยู่เบื้องหลังจึงได้ลงมือสังหารตังโต๊ะอย่างง่ายดายกลางปรำพิธีนั่นเอง แผนการกำจัดตังโต๊ะ จึงสำเร็จลงได้ด้วยประการฉะนี้ ไม่มีสิ่งใดในโลกทำให้ชายหลงไหลได้มากกว่าหญิง ต้องยกย่องความเสียสละและกล้าหาญของเตียวเซียนเป็นอย่างยิ่ง ทั้งที่มีฐานะเป็นเพียงหญิงสาวผู้อาศัยในบ้านของขุนนาง แต่สามารถเป็นกลไกสำคัญของการล้มล้างทรราชอย่างตังโต๊ะได้ และเพราะอ้องอุ่นรู้สันดานเดิมของลิโป้เป็นอย่างดี ว่าถ้าเป็นผลประโยชน์ส่วนตนแล้วจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มา จึงสามารถปั่นหัวลิโป้ให้เป็นศัตรูกับตังโต๊ะได้ ลิโป้จึงได้สังหารผู้เป็นพ่อบุญธรรมคนที่สองของตน ได้อย่างไม่ลังเล นี่เป็นครั้งที่สองของความอกตัญญูของลิโป้ หลังจากตังโต๊ะถูกสำเร็จโทษสิ้นชีพละ นายทหารซ้ายขวาของตังโต๊ะทั้งสองที่ยังอยู่ในวังของตังโต๊ะนอกเมืองหลวงก็เกิดความกลัว รีบส่งหนังสือขอยอมสวามิภักดิ์ต่ออ้องอุ่น แต่อ้องอุ่นคิดการใหญ่ไม่รอบคอบ ไม่ได้ประเมินว่าภายในเมืองหลวงมีทหารอยู่ไม่มาก ในทหารมีแต่ลิโป้คนเดียว ภายในใจยังมีแต่ความโกรธแค้นตังโต๊ะกับพวกอยู่ ตั้งใจจะจับพวกของตังโต๊ะมาลงโทษให้หมด จึงไม่ยอมรับการสวามิภักดิ์ นายทหารซ้ายขวาของตังโต๊ะเมื่อไม่ได้รับการยกโทษก็เตรียมตัวจะหนี แต่ที่ปรึกษาทัดทานไว้ แนะนำให้รวบรวมกำลังที่มีอยู่ ยกกองทัพไปแก้แค้นแทนเจ้านาย เมื่อถูกปิดหนทางเช่นนั้น นายทหารซ้ายขวาทั้งสองจึงเห็นดีด้วย ดังนั้นจึงยกกองทัพไปยังเมืองหลวง ลิโป้นำกองทหารออกมาต้านทาน ฝ่ายทหารซ้ายขวาของตังโต๊ะมีสองคนคุมสองกองทัพ แม้จะรบสู้ลิโป้ไม่ได้ แต่ใช้กลยุทธ์ให้สองกองทัพผลัดกันเข้ารบกับกองทหารของลิโป้โดยไม่ให้ทหารของลิโป้ได้หยุดพัก ในที่สุดลิโป้ซึ่งคุมกองทัพคนเดียวก็อ่อนล้า ไม่สามารถต้านทานกองทัพของนายทหารซ้ายขวาทั้งสองของตังโต๊ะได้ กองทหารของลิโป้ พ่ายแพ้แตกทัพไปคนละทิศคนละทาง และลิโป้ก็ต้องหนีเอาตัวรอด ทิ้งเมืองหลวงไว้ข้างหลัง ทำให้สองนายทหารนั้นเข้ายึดอำนาจในเมืองหลวงไว้ในมือต่อจากตังโต๊ะได้สำเร็จ เมืองหลวงจะเป็นยังไงต่อไป และลิโป้จะเผชิญชะตากรรมเป็นเช่นไร มาตามต่อกันใน EP หน้านะคะ